สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ณภัสสิทธิเสรีประทีปแพทย์ศัลยกรรมเสริมความงาม ประจำDr. NAPASคลินิก ผมจะมาแนะนำซิลิโคนยี่ห้อใหม่ล่าสุดที่ว่ากันว่าดีที่สุดนิ่มที่สุดในโลกนะครับ จากบริษัท จี ซี Aesthetic ของยุโรปนะครับ นั่นคือซิลิโคน Perle นั่นเองนะครับ Perle เป็นซิลิโคนที่ผลิตที่สกอตแลนด์นะครับ มีข้อดีที่พัฒนาขึ้นมาจากซิลิโคนรุ่นเดิมๆสองอย่างก็คือตัวเจลที่เรียกว่า Immunomic Gel และผิวที่เรียกว่า BioQ Surface ซึ่งเป็นตัวที่วิวัฒนาการล่าสุดของทั้งเจลและถุงหุ้มเจลเลยนะครับ Perle ก็ใส่ใจในการผลิตตัวแป้นให้มีความยืดหยุ่นถึง ห้าร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้ความยืดหยุ่นของถุงซิลิโคนโดยรวมยืดหยุ่นและยืดได้มากกว่าปกติมากๆเลยนะครับเนี่ยดูจากภาพ และการคืนตัวก็ยังคืนตัวได้ดี ไม่ว่าจะยืนนั่งนอน ตัวเจลก็จะคล้อยไปตามสรีระนะครับ ผมไม่หยุดที่จะพัฒนาตัวเอง เพราะความสวยเกิดจากความรู้